บนโซเชียลแชร์ว่าหงุดหงิดง่ายให้กินอาหารร่าเริง คือข้าวเหนียว ข้าวโพด กลอย กล้วยหอม และทูน่า หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับภาควิชาโภชนศาสตร์เขตร้อน และวิทยาศาสตร์อาหาร คณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดลครับ หงุดหงิดง่าย ให้กินอาหารแบบที่ว่านี้จริงเหรอครับ
จริงในหนูทดลองแต่ว่ายังไม่มีงานวิจัยออกมาในคนว่ามันช่วยลดการหงุดหงิด
ข้อความที่แชร์กันนี้อยู่ในข้อ สิบสี่ ของข้อความชุดโรงพยาบาลธรรมชาติ ซึ่งชัวร์ก่อนแชร์จะทยอยนำเสนอจนครบทั้ง ยี่สิบสอง ข้อ รอคอยติดตามกันนะครับ คำว่าหงุดหงิดง่ายอาจจะตีความได้กว้าง ดังนั้นก่อนจะเลือกวิธีแก้ต้องแน่ใจสาเหตุ
การหงุดหงิดเนี่ยอาจจะเกิดจากอารมณ์หรือโรคภัยต้องรู้สาเหตุก่อนว่าเกิดจากอะไรถึงจะดำเนินการรักษาต่อไปหรือว่ากินอะไรช่วยอะไรได้อาจจะเกิดจากตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดการหงุดหงิดเช่นสิ่งแวดล้อมที่บ้านครอบครัวโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะการหงุดหงิดเนี่ยบางคนอาจจะเกิดจากโรคภัยซึ่งไม่ได้เกิดจากอารมณ์มันก็อาจจะช่วยไม่ได้
ข้าวเหนียว ข้าวโพด กลอย อาจารย์เล่าการศึกษาวิจัยที่ใกล้เคียง
ข้าวเหนียวข้าวโพดกลอยสารอาหารหลักของมันก็คือคาร์โบไฮเดรตเมื่อถูกย่อยลงไปมันจะกลายเป็นกลูโคสซึ่งงานวิจัยเนี่ยมีรายงานว่าอาหารที่มีน้ำตาลสูงเนี่ยสามารถลดปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการหงุดหงิดได้ในหนูทดลอง
แต่ยังสรุปไม่ได้
ในคนยังไม่มีงานวิจัยไหนที่สรุปออกมาว่าช่วยลดการหงุดหงิดได้ซึ่งผลการทดลองในหนูเนี่ยมันจะต้องทำเพิ่มเติมในสัตว์ที่ใหญ่ขึ้นหรือทำในคนต่อไปอะค่ะ
จากกลุ่มแป้งขยับมาที่กล้วยช่วยให้ร่าเริงไหมครับ
กล้วยหอมสารอาหารหลักก็คือคาร์โบไฮเดรตทั้งยังมีกรดอะมิโนตัวหนึ่งที่เรียกว่าทริปโตเฟนซึ่งมันเป็นสารตั้งต้นของสารสื่อประสาทที่เรียกว่าซีโรโทนินซึ่งเกี่ยวข้องกับความสุขแล้วซีโรโทนินเนี่ยก็ยังเปลี่ยนไปเป็นเมลาโทนินที่เกี่ยวข้องกับการนอนหลับถ้าเกิดมีสารสื่อประสาทตัวนี้กับฮอร์โมนตัวนี้เพิ่มมากขึ้นเขาพบว่าทำให้เกิดการนอนหลับแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะคะก็เลยเป็นที่มาที่ว่าทำไมทานกล้วยหอมถึงน่าจะช่วยลดความเครียดได้
แต่เมื่อถามหาหลักฐานที่แน่ชัด
แต่ว่าผลการทดลองในคนยังไม่มีรายงานนะคะยังบอกไม่ได้ค่ะว่าจะช่วยได้ไหมเพราะว่าการหงุดหงิดเกิดได้จากหลายปัจจัยอะค่ะ
และมาที่ทูน่าเขาบอกว่าคืออาหารร่าเริง
คงจะไม่ช่วยให้ร่าเริงแต่ว่าทูน่าเป็นอาหารที่มีสารประกอบหลักก็คือโปรตีนนะคะแต่ว่าตัวที่เกี่ยวข้องกับความหงุดหงิดเนี่ยน่าจะเป็นโอเมก้าสามซึ่งโอเมก้าสามเนี่ยเขามีการรายงานว่าช่วยลดภาวะการอักเสบช่วยขยายหลอดเลือดคนที่มีอาการหงุดหงิดพบว่ามีความดันที่สูงเพิ่มมากขึ้นเขาก็เลยเคลมว่าปลาทูน่าน่าจะช่วยลดภาวะความหงุดหงิดได้
และยังมีอีกหลายวิธีที่พาให้ใจร่าเริง
วิธีที่ช่วยลดการหงุดหงิดที่ไม่ได้เกิดจากโรคภัยมีหลายวิธีอย่างเช่นออกกำลังกายแบบ cardio ออกกำลังกายแบบที่ให้มีลมหายใจแบบ deep breath เช่นโยคะหรือว่าเดินให้มันเร็วมากขึ้นหรือว่าจะนั่งสมาธิมีหลากหลายวิธี
อาหารเป็นเพียงส่วนประกอบหนึ่ง
อาหารเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งที่เป็นตัวช่วยไม่ได้ทั้งหมดแต่ถ้าเกิดอยากจะใช้อาหารเป็นตัวช่วยก็ให้กินผักผลไม้ที่หวานน้อยมีหลากสีเช่นพวกแครอทฟักทองหรือพวกถั่วที่เขามีรายงานว่ามันมีความสัมพันธ์กับลดภาวะการหงุดหงิดแล้วก็พวกช็อกโกแลตค่ะเพราะว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่าฟลาโวนอยด์ ที่เขาเคลมๆกันว่าน่าจะช่วย แต่ก็ยังไม่มีรายงานการวิจัยที่บอกว่าช่วยได้
และอย่าลืมดูแลสุขภาพควบคู่ไปด้วย
ให้ฝึกควบคุมลมหายใจ ควบคุมความรู้สึกหายใจลึกๆ แล้วก็ควบภาวะที่อาจจะทำให้เราหงุดหงิด เช่นจัดการเวลาให้มี work life balance นะคะ ไม่ให้แบบเข้มจนมากเกินไปให้ทำอะไรอย่างพอดีพอดี
แต่ถ้ารู้ตัวว่าทำทั้งหมดยังไม่หายหงุดหงิดควรปรึกษาแพทย์
ถ้าเกิดสมมติว่ารู้สึกว่าจัดการอารมณ์หงุดหงิดไม่ได้ ก็ควรจะปรึกษาแพทย์ให้คำแนะนำมากกว่าค่ะ
สำหรับข้อมูลชุดโรงพยาบาลธรรมชาติอาจารย์มีคำแนะนำดังนี้
ข้อมูลชุดนี้กระชับและสั้นเกินไปไม่ควรจะแชร์ มันต้องการข้อมูลเพิ่มเติมในการอธิบาย เพราะว่าคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยเขาก็จะกินมากๆๆเพื่อจะรักษาอาการเหล่านั้น มันจะทำให้เกิดอันตราย อะไรที่มากไปก็ไม่ดี ควรจะกินพอดี ตามข้อแนะนำปริมาณอาหารที่ควรจะทานของคนไทยในแต่ละวัน ควรจะกินอาหารให้หลากหลาย ครบห้าหมู่ ให้ได้สัดส่วนที่พอเหมาะในแต่ละวัย
แต่สรุปแล้วเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
ไม่ควรแชร์ค่ะ แต่ถ้าเกิดอยากจะแชร์ก็ควรจะเพิ่มข้อมูลเพิ่มมากขึ้นว่ากินเท่าไหร่ เพราะว่าอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตเป็นองค์ประกอบหลักก็อาจจะเพิ่มน้ำหนักตัวได้และทำให้เกิดภาวะอ้วนได้ ถ้าเกิดกินมากเกินไปอะค่ะ
แยกแยะความน่าเชื่อถือของหลักฐานช่วยให้การดูแลสุขภาพสมเหตุผลนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ ทุกคนสามารถตรวจสอบข้อมูลที่ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ ก่อนจะส่งต่อกันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม